ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมแก้เรื่องนี้สักที ไม่แก้ ไม่แก้เลย อันนี้ผมนับว่าเป็นปัญหาโลกแตกมากนะครับสำหรับสาวก Logic ทุกคนทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะเปิด Logic ขึ้นมาก่อน โอเคครับ แล้วสิ่งที่ผมกำลังจะทำให้ดูเนี่ยคือการแก้ปัญหาปลายเหตุนะครับ แต่เราก็ต้องหาวิธี hack เพื่อให้เราสามารถทำงานได้ flow มากยิ่งขึ้นนะครับ ในขั้นตอนในการทำเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูขั้นตอนแรกในการทำก่อน โอเค เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว เราก็นำไฟล์ที่เราต้องการใช้จูนเนี่ย ใช้ Melodyne เนี่ยลากเข้ามาปึ๊บ โอเคหน่อย เพิ่ม gain นิดนึง โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคครับ จากนั้นเราก็เปิด Melodyne (ARA) ขึ้นมา โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็กด transfer กด transfer ไว้ก่อนนะครับ อันดับแรก ทีนี้ครับ หัวใจสำคัญเลยคือคลิกขวานะครับ คลิกขวาตรงนี้ครับ คลิกขวาขึ้นมาปุ๊บ มาที่คำว่า track header component นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าฟังก์ชัน freeze นะครับ ให้เราคลิกขึ้นมาครับ เปิดฟังก์ชัน freeze ขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้ให้เรากด freeze ครับ กดปึ้ง แล้วทีนี้เรากด play ครับ เสร็จแล้วให้เรากด freeze ออกครับ ปึ้ง ทีนี้ครับ เปิด Melodyne ขึ้นมา เห็นไหมครับว่านี่ อ้าว เฮ้ย ยูไปไหนล่ะ อ่าฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมดก่อนนะ มันต้องเป็น Melodic ชึบ นี่ครับ วิธีการโกง step แรกนะ นี่ครับ ทีนี้เราจะได้ไฟล์ตรงนี้มาแล้ว มาดูกันในส่วนของวิธีที่ 2 ครับ ทีนี้เราก็ทำการกด transfer เหมือนเดิมครับ กด transfer เหมือนเดิม รอบนี้ไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน freeze แล้ว แต่จะใช้ฟังก์ชันการ bounce in place นะครับ วิธีการ bounce in place นะครับ ให้เราสำหรับชาว Mac นะครับ ก็ต้องกด Control Command แล้วก็ B นะครับ ทีนี้เราก็ bounce in place ได้เลย นี่ครับ ได้แล้ว ทีนี้เนี่ย เราสามารถลบ track ที่เป็น bounce in place ลบทิ้งได้เลยนะครับ ปึ้ง ปึ้ง แล้วเราก็ปลด unmute นี่ครับ ได้แล้ววิธีที่ 2 โคตรโกงครับ โกงมาก จริงๆ ชาว Logic ไม่ควรจะต้องมาทำอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆ Logic ควรจะปรับปรุงแก้ไขเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่มัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เดี๋ยวผมหงุดหงิดมากเลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ